อยู่นี่เอง
เอ๊ะอ่าครับวันนี้เราก็มาพบสิ่งนี้เลยนะครับ
เออ
อันนี้โทษนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เงียบเงียบ
แงบเหรอ อ๋อทางนี้ทางภาคนี่
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ทางภาคอีสานของไทยนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาชบอุปกรณ์อันนึง เข้าใจเป็นอุปกรณ์ในการดักสัตว์ อันนี้เนี่ยชาวบ้านที่ทางอีสานเรียกว่าเงียบเหรอครับ
แงบแงบ
แงบ เรียกว่าแงบนะครับ อ่า แงบก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยก็ทำง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราดูนี่มีหลายอันเลยนะครับ ไว้ดักสัตว์นะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดดักนี่ก็เอาไปวางยังไงครับ เดี๋ยวนะ
วางกับพื้นเลยจ้า
อันนี้ก็วางกับพื้นนะ
จ้า
อันนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ มันจะมีสองด้านนะอันเนี้ย
อืม
อันนี้ถ้าดูตรงเนี้ย อันนี้เป็นก็คือใช้ตะข่ายพลาสติกนะครับ
อืม
เนี่ย แล้วก็ตัดเป็นแผ่นแล้วก็มาทำให้เป็นกลมๆก่อนนะ เข้าใจไว้อย่างนั้น
อืม
เสร็จแล้วก็ตัดอีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาปิดเป็นลิ้นข้างใน ทีนี้เนี่ยเวลาตัวอะไรเข้าไปเนี่ย เข้าไปอย่างนี้ก็ ก็เข้าไปทางช่องนี้เลย แล้วก็ออกมาก็ออกมาไม่ได้นะครับ แล้วเวลาวางก็เข้าวางเนี่ยทางปากช่องนี้คือให้อยู่ข้างล่างนะ ลักษณะแบบนี้ อันนี้นะ ใช่ไหมครับยาย ถ้าวางเนี่ยเราก็วางเอาเอาช่องนี้อยู่ข้างล่างนะ อย่างนี้นะ
จ้า จ้า
แล้ววางนี่ต้องลงน้ำไหมหรือไม่ต้องลงน้ำฮะตัวนี้
น้ำนิดนึงจ้ะ
อ๋อ มีน้ำปิ่มๆครึ่งๆอะนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ <laughs> เอ๊ะเสียงใครเนี่ย จริงๆ <laughs> ครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเงียบ เงียบ
เงียบ
อ่า อันนี้ก็ครับครับ อันนี้เอามาไม่มีอะไรครับสั้นๆนะ เราเอาอุปกรณ์แปลกๆมาฝากให้ดูนะ พวกเกษตรกรนะครับ
อืม
เรียกว่าแงบนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยเอาไว้ดักกบ แล้วก็วางไว้ในจุดที่ปิ่มน้ำนะครับ ปิ่มน้ำหน่อยๆ ไม่ต้องถึงกับน้ำท่วมอะไร แล้วเวลากบมาเนี่ย แล้วก็ข้างในนี้ใส่เหยื่ออะไรไว้นะฮะ
เนี่ยปลาปลาหมอก็ได้
อ๋อ มีปลาหมอนะครับ ปลาหมอหรือปลาเน่าอะไรก็ได้นะ ท
อืมี่
ว่าเป็นเศษอาหารที่ว่ากบกินได้นะครับพวกแมลงอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็ใส่ไว้ในนี้ แล้วกบก็จะเข้าไปในนี้ครับ อ่า พอเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราส่องดูนะครับ พอเข้าไปในนี้เนี่ย เนี่ยพอเข้าเข้าไปก็ออกก็ออกมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าติดลิ้นเปิดปิดเนี่ยเข้าไปก็ออกมาก็จะติดลิ้นนะครับ
อืม
ก็จะค้างอยู่อย่างนี้
อืม
ตอนที่ทิ้งไว้หนึ่งคืนหรือเปล่าครับ หรือว่า
ค่ะหนึ่งคืน
อ๋อ ปกติถ้าดักเนี่ยก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ทีนี้ตัวนี้เนี่ยที่มีอยู่เนี่ย ตาเขาก็ทำไว้หลายตัวนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ อาจจะไว้สัก ตอนคำคันใกล้ๆคันนาเนี่ยนะ แล้วก็ช่วงค่ำๆอ่ะนะ
อืม อืม
แล้วตอนเช้าก็ไปเก็บดูเนี่ยก็จะมีกบมีอะไรมาติดอยู่
จ้า
บางทีก็อาจจะมีปลาหลงเข้ามาบ้าง
อืม
นะครับ อ๋อ นี่ครับ เรียกเขาชื่อใหม่อีกทีนะ ชื่อเงียบเหรอนะ <laughs> ชื่อแงบหรือชื่ออะไร
แงบแงบ
ชื่อแงบนะ อ๋อ ชื่ออะไรครับ อ่า แงบนะ แงบ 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 อ่า ครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้เราเอาแงบ แงบนะ งอแอบอแงบ มาฝากนะครับ เป็นอุปกรณ์ในการดักกบ แล้วก็จะใช้ดักปลาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ง่ายๆนะ ถ้าเกิด เกษตรกรท่านใดสนใจก็ มีมีลิขสิทธิ์ไหมครับ มีจดลิขสิทธิ์ไว้ไหม
นู่น นั่นดักปลา
อ๋อ
อันนั้นดักปลาใหญ่ๆอยู่ที่
อ๋อ มีตัวดักปลาใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
อืม นี่ไง
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เอาแงบนี่ก่อนนะครับ ก็ ไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์อะไรนะมีจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วเปล่า
ไม่
ไม่มีนะอ๋ออันนี้ก็ไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้ถ้าใครจะไปจดก็ขอให้มาแจ้งทางเราด้วยนะครับเพราะว่าทางเราทำก่อนนะ <laughs> ครับก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ก็ครับ อันนี้นะครับมีสองด้านอย่างนี้นะอ่า ครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่เราก็ลืมไปนะครับว่าเออก็ควรจะวัดขนาดให้ดูนะครับปกติขนาดมาตรฐานของ อันนี้แงบนะครับเรียกว่าแงบนะครับ <laughs> ครับอันนี้ก็เรียกว่าแงบนะครับขนาดมาตรฐานของแงบเนี่ยไม่ใช่เงิบนะครับนี่แงบก็ ก็อันนี้นะครับตรงนี้ข้างบนนี้อันบนตัวบนนี้คือขนาดมาตรฐานของมันนะอันนี้นะครับ ก็ อันนี้อันนี้ก็ตรงนี้สามสิบเซนนะตรงนี้ประมาณนี้นะ อ่า
ใส่งามันด้วยเอางามันด้วย
ครับ เงิบนะสามสิบอันนี้ก็สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนแล้วก็ตรงนี้ อ่าใช่ครับก็ประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบประมาณสี่สิบเซนได้นะครับ ถ้าวัดเนี่ยเอาแบบไปนิดนึงก็ประมาณใช่ครับอ่าครับ ประมาณความยาวประมาณสามสิบเก้าเซนนะครับสามสิบเก้าเซนแล้วก็ อันนี้เนี่ย สามสิบเก้าเซนแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ ไปไหนแล้ว อันนี้นะครับอันนี้ ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ เส้นผ่าศูนย์กลางของแงบเนี่ยก็อยู่ที่ อ่าครับอันนี้ครับก็เก้าเซนนะ เก้าเซนอันนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เก้าเซนเดี๋ยวนะ อ๋อครับอันนี้ก็ที่ที่ที่คุณตากระทำไว้นะตายายกระทำไว้เนี่ย อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เก้าเซนนะครับ เก้าเซนแล้วก็ความยาวก็ ความยาวเอาใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้อ่านี่ครับ ถึงไม้จิ้มฟันที่สามสิบเซน แล้วก็ อ่าครับความยาวประมาณสามสิบเก้าถึงสี่ สามสิบเก้าครึ่งได้นะครับก็ตีว่าสามสิบเก้าเซนแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางเก้าเซนนะครับ แล้วก็ลิ้นที่อยู่ข้างในเนี่ยตัวนี้ข้างในข้างในของแงบจะมีลิ้นอยู่นะ
อืม ลงอย่างนี้
อ่าตาบอกว่าลงอย่างนี้นะครับ
ลงอย่างนี้แล้วก็
แล้วก็ อ่านี่เวลากบมันก็เข้าไปทางนั้นนะ
อืมเข้ามาทางนี้
ครับ ลิ้นเนี่ยเข้าไปลึกก็ประมาณสิบสาม สิบสองถึงสิบสามเซนได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นเข้าไปประมาณหนึ่งส่วนสามของตัวหนึ่งส่วนสามก็อาจจะจำง่ายๆครับว่าเป็นสิบสามเซนนะครับแล้วก็ลิ้นฝั่งนี้ก็สิบสามเซนพื้นที่ตรงกลางก็สิบสามเซนเป็นทั้งหมดนี้ก็สามสิบเก้าเซนนะ แล้วก็อันนี้เป็นเวลาวางก็วางอย่างนี้นะครับเข้าเข้าไปอย่างนี้นะอ๋อ
มีไม้เสียบตรงนี้ด้วยเนี่ยเสียบไม่ให้มัน
อ๋อครับ แล้ว
เวลามันดิ้นเนี่ยมันมันจะไม่มันจะกิ้งไป แล้วก็เสียบไว้นี่ให้มันแน่น
อ๋อครับครับก็ ก็มีไม้เสียบด้วยเห็นตาบอกว่ามีไม้เสียบเพื่อที่ว่าไม่ให้มันดิ้นไปไหนมันได้ไม่หล่นปกติต้องต้องลิ้นต้องอยู่อย่างนี้ด้านล่างอย่างนี้นะ
เออดิ้น
อ๋อครับครับครับ
ต้องอยู่ด้านล่าง
อันนี้นะ
อยู่ด้านเปิดเปิด
อืมก็ แล้วก็ลิ้นเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะครับ ว่าลิ้นเนี่ยลักษณะที่ควรจะเป็นคือ คือปิด ปิดลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะครับ อ่า นี่ลักษณะแบบนี้ อืม อันนี้เลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คุณตาเนี่ยไปเอาไปเอาไม้อยู่นะครับ จะมาลองปักให้ดู
โอ้ยจะมันเอายาก
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
นั่นล่ะอยู่หันล่ะบ่แม่นติ
อ่า ครับ ทีนี้คุณคุณตาก็เอาเอาไม้มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ
นี่
ว่าเวลาที่วางเนี่ย
ตรงที่มันจดกันเนี่ยที่มันจดกันมันจึง
อ๋อ ก็คือเวลาที่ทำเนี่ยก็คือส่วนที่จดกันก็คือให้อยู่ด้านบนนะครับ
กลาง อืม
แล้วก็ลิ้นอยู่ด้านล่างอย่างนี้ แล้วเวลาที่ไปวางเนี่ยวางลงที่ปิ่มปิ่มน้ำนะ
อืมที่ปิด
แล้วก็ปักเป็นไม้อย่างนี้ ปักลึกๆลงไปในดินนะ เวลาที่กบหรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันได้ไม่โยกเยกไปไหน มันก็อยู่ในนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวทบทวนนิดนึง ความยาวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเก้า เซนนะครับ ลิ้นลึกเข้ามา สิบสาม เซน สิบสาม เซน แล้วก็ตรงกลางก็มีพื้นที่ว่าง สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็เวลาปักก็เวลาวางก็มีไม้ปักอย่างนี้ เพื่อที่ว่าไม่ให้เลื่อนเลื่อนไปไหน
เอาที่ จงจดกันเนี่ยขึ้นข้างบนเลย
อ่า ใช่ครับ เวลาที่ตัดนี่เป็นจะเป็นม้วนพลาสติกนะ
ให้มัน ให้มันเป็นแนวอยู่ทางนี้มันเป็นแนวอยู่ทางนี้แล้วนะ
อ๋อ อันนี้คุณตาเป็นคนทำเองกับมือเลยนะครับ อันนี้ก็ก็คือให้จดกันข้างบน อย่างเงี้ย นี่จะเราจะเห็นรอยเชือกอย่างนี้สานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนิดนึง อ่า นี่ก็เป็นเชือกนะ เย็บก็คือเอามาเอามาสานเอามาต่อกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้เชือกร้อย นะร้อยขึ้นสาน อันนี้ก็คือขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ อ่า อย่างนี้ อ่า แต่ว่า ตัวลิ้นเนี่ยก็อยู่ข้างล่าง ส่วนที่บรรจบกันก็อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อ่า เป็นแล้วเวลาวางเนี่ย เวลาวางก็เป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า ปักไว้อย่างนี้
มันจะจำได้ง่ายเวลามันประจบกันเนี่ยมันจะจำได้ง่ายว่ามันเที่ยงตรงตรงไหน
อืม อ่า
มันจะไม่ตะแคง
อ๋อ
มันจะเที่ยงมันจะตรง
ก็แสดงว่าแผ่นแผ่นลิ้นเนี่ยต้องตั้งฉาก
ตั้งฉากต้อง
ตั้งฉากกับเส้นนี้
อืม อืมต้อง
ต้องตั้งฉากกับเส้นนี้เลย เพราะเวลาวางปุ๊บเราได้รู้ว่า
เออตั้งฉาก
เอ้ย
อืม
ตอนนี้เราวางแล้ว ควรจะให้ให้นี้อยู่สูงสุดเลย
อืม เออ
เพราะว่าลิ้นก็อยู่อย่างนี้มันจะถูกลักษณะ
เออมันจะถูกแล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเราไปวางลิ้นที่ไม่ตั้งฉากกับกับเส้นแนวเส้นนี้
มันจะออกได้มันจะออกได้
ใช่ มันจะออกได้ แล้วก็มันจะตัวนี้ก็จะแคงไปมาด้วย
อืม
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้านของตา อันนี้เนี่ยเราเรียกชื่อผิดหลายครั้งนะครับ จริงๆเรียกว่าอะไรนะครับ
เงียบเงียบ
แงบนะครับ ไม่ใช่เงิบ แล้วก็ไม่ใช่งาบนะ เดี๋ยวคุณขอเสียงคุณตาใหม่ดังๆครับ
เงียบเงียบสระเอสระเอ
แงบ อ่า สระแอนะครับ
เงียบ
แงบนะครับไม่ใช่เงิบ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่งาบอะไรนะครับ
เออเออ
แงบ สระแอนะครับ
เงียบ
อ่า อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดท่านใดนำไปใช้ก็ขอให้เรียกให้ถูกต้องด้วยครับ ไม่ใช่เงิบ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่งาบ
อืม
นะ แงบ งองูนะงององูออกเสียงขึ้นจมูกนิดนึง
ไอ้ไอ้ ตัวนี้
อ่า
งองู
งองูแล้วก็ออกเสียงขึ้นจมูกนิดนึง อ๋อ
ไอ้ ตัวนี้นะ
ครับครับ
เวลาทำใหม่ๆนั้นฮะมัน
อ๋อครับ
มันมีมันมีมันมีหนามเกาะอยู่เนี่ยเวลาทำใหม่ๆเนี่ยนะเราตัดหนามให้มันเป็นหนาม ทำใหม่ๆมันก็ไม่นั่นละแต่เรา
อ๋อมันจะฝืดนิดนึง
มันจะฝืดนิดนึง
อ๋อหนามหนามก็คือตัวเนี้ยขอบขอบของเนี้ยใช่ไหมฮะ
เวลาเรา ขอบขอบเออขอบขอบตัวนี้นี่
อ่าก็แต่ว่าเป็นขอบของตัวนี้
เออเป็นขอบของตัว
หนามแบบลักษณะแบบเนี้ยครับหนามหนามแบบลักษณะเหมือนกับตัวนี้แต่ว่าเป็นเป็นของแผ่นนี้
ใช่ใช่ใช่ อืมมัน มันก็จะเกาะกันเวลาเราดันขึ้นอย่างนี้มันก็จะจะมีโป่งมีรูเข้าไป
อ่าครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็ดันเข้าไปดันเข้าไปเนี่ยดันเข้าไป
อ่า
เวลามันดันเข้าไปแล้วมันมันจะเต้น
อ๋อมันจะเต้นข้างใน
เออเต้นข้างในเนี่ยมันจะเต้นขึ้นข้างบน
อ๋อกบจะกระโดดอะนะ
มันเออกระโดดขึ้นข้างบนเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็ไอเนี่ยเนี่ยกระโดดขึ้นข้างบนแล้ว
ครับ
มัน มันก็จะไอเนี่ยเนี่ยลิ้นลิ้นข้างในเนี่ยมันก็จะต่ำลงปิดเลยมันปิดเลย
อ๋อ อ๋อพอมันเต้นเต้นปุ๊บเนี่ยลิ้นก็จะต่ำแล้วก็ปิดทางไม่ให้ออกเลย
ปิดทางเลย ปิดทางไม่ให้ออกเลย
คือพอมันเข้าเนี่ยลิ้นก็ยังเปิดอยู่นะแต่พอมันเต้นไปเต้นมานี่ลิ้นก็ตกลงไป
เออลิ้นก็ยังเปิด อืม เออลิ้นก็ตกลงไปปิดทางออกของมันเลย
แล้วก็ปิดทางออกของมันเลย ถ้ามันรู้ดีเนี่ยมันจะต้องไม่เต้นมันต้องไม่ตกใจนะแต่นี่มันตกใจ
เต้น ไม่เต้นก็ไม่เปิด
อ่า
ไม่เต้นก็ไม่เปิด
<laughs> เต้นไม่เต้นก็ติดอยู่ดีนะ
แต่มันอดไม่ได้นะอดเต้นไม่ได้
อ๋อ เออมันมันเข้าไป
สัญชาติของมัน
ก็คือมันตื่นเต้นมันก็เลยเต้นนะ
เออ
อ๋อนี่น่าเสียดายนะครับที่เราไม่ได้ไปเห็นตรงที่ว่ามีการดักจริงอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนิดนึงแล้วก็น้ำแห้งอะนะคุณตาก็เลยเก็บของแบบนี้ไว้ที่บ้านก่อนแต่ว่าหลังรอหน้าน้ำเนี่ยค่อยไปดักกบจริงๆอีกทีนึง
อืม
แล้วก็ตัวนี้เห็นว่าถ้าเกิดไปซื้อไปซื้อมาเนี่ยก็ขายเป็นเท่าไหร่ครับสองร้อย
มันขายเป็นม้วนเป็นม้วน
อ๋อนี่ ถ้าเกิดตัวนี้สำเร็จรูปมีขายไหมครับ
มีแต่มันแพง
แพงนะเท่าไหร่ครับ
ลูกหนึ่งห้าสิบบาท
โอ้โห อันนี้ อันนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะ
อืมตัวนึง
ห้าสิบบาทนะครับ แต่คุณตาเนี่ยใช้เงินประมาณทักสองร้อยเนี่ย ไปซื้อแผ่นแผ่นพลาสติกแบบเนี้ยใหญ่ๆมา แล้วก็มาทำเองนะครับ
เออมาทำเอง
อ่า มาทำเอง แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเห็นก็สนใจก็ยังซื้อคุณตาอีกนะ ขายไป ขายไปสามอันร้อยนะ คุณตาขายถูกๆไปสามอันร้อยนะ
สามอันร้อย สามอันร้อย
ก็ได้ทุนคืนอะไรคืนมาแล้วได้มีของเหลือด้วยนะครับ
อืม
ถ้าไปซื้อเขาเนี่ยเดี๋ยวนับดูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณสิบสี่อันเนี่ย ก็เจ็ดร้อยบาทนะ
เจ็ดร้อยบาท
อืม สิบสี่ สิบห้านี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ที่เราไปซื้อมา
ถ้าเขาถ้าเขาทำขายจริงๆนะ
อืม อ่าครับ
ไอ้นี่ ทำขายอ่าสามอันร้อยนี่ขายให้ลูกเขย
อ๋อ สามอันร้อยขายให้ลูกเขย แต่ถ้าไม่ใช่ลูกเขยก็ต้องเป็นอันห้าสิบบาทนั่นแหละ
อืม ต้องเป็นห้าสิบบาท ลูกเขยยังบอกเลยพ่อเขาขายอันละห้าสิบบาทอันนั้นเฮ้อนะไปเฮ้อนะว่าสนะ
<laughs> ครับ อ่าอ๋อ ก็ขายให้ถูกๆนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
เอาไปไป
ก็ อันนี้เนี่ย เราเป็นของแปลกแล้วก็บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในภาคอีสานเนี่ย แต่ว่าเกษตรกรนี่เรามาฝากเกษตรกรโดยเฉพาะนะครับ เกษตรกรบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวนี้นะครับ อ่า มีลิ้นเข้าไปอย่างนี้
ปลาก็เข้าไปได้
อ๋อ นี่ก็ปลาเข้าไปได้นะ
แต่ แต่มันตัวเล็ก
อ๋อครับ
ตัวเท่ากับโป้มือโป้ตีนนี่
อ่า อันนี้ลิ้นเนี่ยเราก็บอกขนาดที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ
เข้าไป
เพียงแต่ว่าก็ลองดูเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นรอบวง แล้วก็ แล้วก็ตัดเป็นลักษณะเรียวยาวเข้าไปยังไงนะ อาจจะลองทำอันนึงก่อนนะ หรือว่าตัดใส่กระดาษ
เอาไปดูก็ได้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เขาดูทางนี้ก็ได้ครับ แล้ว แล้วก็ตัดแล้วก็ลองสอดเข้าไปดูอย่างนี้นะ ว่าลักษณะคล้ายคลึงแบบเนี้ย เพื่อที่ว่าเวลาที่เข้าไปแล้วเนี่ยออกมาไม่ได้ อ่า คุณ คุณตามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ตอนใส่เหยื่อ
ตอนใส่เหยื่อ
ตอนใส่เหยื่อก็เอา ปลาหมอตัวเล็กๆตัวเท่านิ้วก้อยของเราเนี่ยนะเอาใส่ในนี้เอาใส่ในตรงกลางนี้เนี่ยนะ
ครับครับ อ๋อครับครับ อ๋อ
ปลาหมอมันก็ออกไม่ได้หรอก
อ๋อ
มันก็ออกไม่ได้
ก็คือว่าเราใส่เหยื่อเป็นก็ได้
เด้อเสือเป็นก็ได้
แล้วก็
ให้มันดิ้นน้ำปิ่มๆแล้วให้มันดิ้นอยู่เนี่ย
คือน้ำปิ่มๆอยู่ในนี้ เวลากบอะไรเห็นเนี่ยก็จะเข้าพวก
เออ
อ่า บางทีกบหรือปลาอะไรเห็นก็จะเข้ามาในนี้
เออจะเข้ามาในนั้น
อ๋อ เป็นน้ำ เป็นเหยื่อเป็นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อ เหยื่อตายเหยื่ออะไร
เออไม่จำเป็นไหม
หรืออาจจะเป็นพวกปลา ปลาที่ตายแล้วก็ได้นะ ก็ใส่เข้าไปได้
อืม
แต่เป็นแต่นี่คุณตาบอกว่าเป็นเหยื่อเป็นก็ได้นะครับ
ใส่เข้าไปได้
เป็นปลาลูกปลาเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
เวลามันเห็นดิ้นๆอยู่ในนี้ครับ เพราะน้ำปิ่มๆอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะเข้ามาพยายามจะกิน
น้ำมันจะ จะนิดเดียวจะนิดเดียวน้ำนิดเดียวอืม
อ๋อครับ น้ำนี่ก็สัก
พอพอปลาไม่ตายแค่นั้นเนี่ยเออ
อ๋อครับ สักหนึ่งส่วนสามได้นะ
อ่ะ
หนึ่งส่วนสามของของ
โอ้ยมัน
ของแงบ
มันมันเอ้ยน้ำก็
เดี๋ยวนะ
จะอยู่สัก
ครับครับ
แค่นี้แหละ
อ๋อ นิดเดียว นิดเดียว
เออพอ
นิดเดียวพอให้ว่าปลาไม่ตายนะ
เออพอว่าให้ปลาไม่ตาย
แล้วก็ให้มันดิ้นไปดิ้นมาให้มันล่อเหยื่อนะ
เออ
อ๋อ ครับครับ อืม ก็คุณตามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เผื่อว่าใครสนใจจะทำเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมแนะนำไหม
ทำมันก็ต้องมีวิธีอีก
ครับ
มีวิธีอีกเดี๋ยวครั้งครั้งแรกนะมันไม่หย่อนยานหรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อทำครั้งแรกจะไม่หย่อน
มันไม่หย่อนยานแต่ แต่เวลาเราทำออกไปเรื่อยๆเราเอาเอาไอ เอากบออกเนี่ยมันเรากดตรงนี้มันเลย
ครับครับ อ๋อ
มันเลยอ่อน อ่อนไปตามเวลามัน
อ๋อ ครับครับ
เราก็เอาเชือกมาผูกนี้ผูกนี้
อ๋อ อ๋อ
ผูกให้มันแข็งอีก
ก็คือพอใช้งานไปปุ๊บตรงนี้มันจะอ่อน
เออตัวนี้มันจะอ่อน
ทีนี้เราก็ผูกผูกเชือกเสริมตรงนี้หน่อยหนึ่งให้มันแข็งขึ้นก็แค่นั้น
เสริม ให้มันแข็งขึ้นนี่
อ่าครับครับ อ๋อ นี่ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะ
เออนี่เป็นทิศเล็กๆน้อย
อ๋อ ครับครับครับ ก
ๆมันก็จะงูก็จะเข้าไปก็มี
็
แต่เราไม่ต้องกลัวหรอกงูเราไม้จิ้มเนี่ยจิ้มลิ้นมันเนี่ย
<laughs> งู ทีนี้ อ๋อครับ
ขึ้นแล้วก็เราก็เทออก
อ๋อ ถ้ามีงูนี่เราก็เอาไม้จิ้มตรงลิ้นนะ ให้ลิ้นมันเผยอแล้วเราก็เทมันออก
อืมจิ้มตรงลิ้นให้ลิ้นให้ลิ้นมันอ้า
แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะจับงูไปกินอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็นี่ก็ดักงูได้เหมือนกันนะ
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
ครับก็เดี๋ยวจะจบ อ่าไปแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าอยากจะขอเสียงคุณตาอีกทีหนึ่งครับว่าเรียกว่าอะไรครับไม่ใช่ไม่ใช่งาบและไม่ใช่เงือบเรียกว่าอะไรครับ
เงียบเงียบ
แงบอ่า
เออสระเอสระเอ
<laughs> สแลนะครับคุณตาขอเสียงอีกครั้งสุดท้ายเลยครับเรียกว่า
สระเององู สระเององูบอใบไม้
แงบ
เออ
แงบนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณตาครับคุณยายด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ แงบ
เงียบ
แงบ
งองูสระเององูบอใบไม้
แงบ